สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวลิปสติก Hermès รอนานมาก เกือบสองเดือนได้อะสั่งไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา วันนี้วันที่ แปด พฤษภา คือรอนานมากเพื่อ Hermès ที่สั่งมาสามแท่งนะคะ คือแบบจะพูดให้ฟังว่าว่ามันแบบเขาใส่ใจยันกล่องอะแบบทำแบบดูดีมาก อันนี้นะคะ สั่งมาสามแท่งเป็นเนื้อลาตินหนึ่งแท่ง แล้วก็เป็นเนื้อ matte สองแท่ง อันนี้เป็นสีส้ม อันนี้เป็นสีส้ม Hermès เลยอะแบบส้มแบบนี้เลยอะแบบส้มเหมือนกล่องเลยอะสีเดียวกับกล่องอะอันนี้คือสีส้ม Hermès นะคะ มันชื่อว่าสีอะไรอะเบอร์สามสิบสาม Orange Beauté Beauté ดูแบบตัวแท่งมันเป็นแม่เหล็กอะแบบ ดูว่าว่าแล้วมันแพงมาก แท่งหนึ่งรวม tax แล้วประมาณเจ็ดสิบเหรียญเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญประมาณนี้ไม่ถึงนะเจ็ดประมาณเจ็ดสิบนิดๆอะดูเขาแบบใส่ใจยันกล่องอะใส่ถุงให้ด้วย ดีมาก อันนี้เป็นสีส้มนะคะ เป็นเนื้อ matte อันนี้เป็นเนื้อ matte แล้วอีกอันนึง อันนี้เป็นสีเบจเชสเล็ก I don't know สีที่สิบหกนะคะ อันนี้เป็นเนื้อลาติน อันนี้ออกสีแบบชมพูแบบ ชมพูส้มๆ เหมือนปาก อันนี้เป็นเนื้อลาตินนะคะ ตัวแท่งมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเขียนว่า Hermès อย่างเงี้ย Hermès อย่างเงี้ย ดูสิ ความดี รอนานมากแบบ รอนานมาก ดีมากแบบตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็ก ดีนะคะ แล้วแท่งสุดท้ายคือ คือแท่งนี้ คือแท่ง อันนี้คือสี Rose Beauté Rose Blue มันเป็นภาษาฝรั่งเศสอะโบเซ่หรอ แท่งสุดท้ายนี่ก็เป็น อันนี้เป็นเนื้อ matte สีชมพูแบบนี้ คิดให้ดู เป็นชมพูอย่างเงี้ย ชมพูแบบ ชมพูดูดีอะเธอ อันนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ
สวัสดีเนี่ยด้วยดิ
อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก สั่งมาสามแท่ง รอนานมากแบบดูความเป็นแบบ เขาใส่ใจละเอียดดูดิเขาเขียนแบบนี้ด้วยอ่ะ ดีมาก อยากจะบอกว่าดีมาก แบบ เขาแบบดีมาก ลองได้นะ คือประทับใจในแบบว่าเดียนกล่องหรูยันกล่องเลยอ่ะ สมแล้วที่เป็น Hermès แต่ว่าถามว่าราคาแรงไหม ราคาแรงมาก คือแบบ โอ้ ซื้อ Dior ใช่ไหม จะให้ดู Dior Dior นี่กล่องไม่ได้ครึ่งเขาอะ ความเป็น Dior นี่ซื้อ Dior ซื้อ Dior มาสามกล่อง ซื้อ Dior มาสามแท่ง แต่ Dior อันนี้ก็ ชอบนะ สี สีมันชื่อว่าสี อ่า จะจา Dior สีที่หกสี่ศูนย์แบบสีดูดีมาก สีมีแบบ สีมีความเป็นแบบผู้ดีอ่ะ แบบสีแบบ ดูเป็นอย่างนี้ ก็ปาดไป แต่เป็นอันนี้เป็นลมแบบเป็นเนื้อแบบ เนื้อ อันนี้เป็นสีแบบเนี้ย เห็นไหม คือแบบ อันนี้เป็นสี อารมณ์แบบชมพูส้มๆ แต่มันเป็นเนื้อกอสอะ แต่ยังไม่ได้ลองทานะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น เอ่อ Sugar Lip Sugar Scrub มันดีอยู่แล้วไง อันนี้มันทุกคนต้องมีอ่ะ อันเนี้ยทุกคนต้องมีจริงๆ ไปแล้วมาอวดลิป แค่นี้แหละ บ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยนะ กด Subscribe ให้ด้วย